สำหรับชาวราศีกุมเมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องทางในการทำมาหากินจะมีเพิ่มขึ้น จะเกิดแหล่งรายได้ใหม่ๆ ธุรกิจเกี่ยวกับความสนุกสนานรื่นเริง ของกินใช้หมดเปลืองไป หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กๆ จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ขายของกับเด็ก เช่นเสื้อผ้าเด็ก ของเล่นเด็ก งานขายของออนไลน์ เจริญรุ่งเรืองดี คนที่เป็นนักเขียนจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ธุรกิจเดิมที่ทำอยู่จะมีลูกค้ามาเพิ่มขึ้น เรื่องที่เกี่ยวกับการสื่อสารในทุกมิติประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก หลังจากวันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายอีกครั้งหนึ่ง ส่งผลให้ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง การให้เงินคนยืมนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวอาจได้คืนยาก หรือมิฉะนั้นอาจใช้เงินทองไปกับการซ่อมแซมบำรุงในส่วนของบ้านหรือสำนักงาน รวมถึงการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อาจซื้อได้ในราคาไม่แพง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สรุปก็คือเงินสดอาจเปลี่ยนสภาพเป็นทรัพย์สิน และนี่คือคำทำนายของชาวราศีกุมซึ่งเกิดขึ้นจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวนะครับ ส่วนดวงดาวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับราศีกุม ผมจะได้นำเสนออีกครั้งหนึ่งเป็นรูปแบบของคลิปยาวประมาณ สิบ กว่านาที ผลกระทบของดวงดาวอื่นๆที่เกี่ยวกับราศีกุมจะเป็นอย่างไร แล้วมาฟังกันในครั้งหน้านะครับ ส่วนสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการดูดวงแบบวิเคราะห์เจาะลึก เพราะว่าเวลาดูกันเราจะดูในส่วนของดวงดาว เส้นลายมือและโหงวเฮ้งด้วย ก็สามารถ ส่งข้อความฝากไว้ในคลิปดังกล่าวนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ